ฝันเห็นกิ้งก่า หญิงชายใดที่ฝันว่าตนเองเห็นกิ้งก่าตัวเล็กหางยาว ทายว่าจะได้ลาภจากผู้มีบุญหนักศักดิ์ใหญ่ แต่ก็จะมีเคราะห์ตามมาเพราะถูกทำร้าย เป็นทุกขลาภ ส่วนมากจะได้ลาภก่อนถึงจะมีเคราะห์ เป็นฝันที่ไม่ค่อยดี ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ